สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มามอบเขาเรียกว่าสามเทคนิคดีๆสำหรับการตั้งเป้าให้ทรงพลังนะคะ เป้าหมายเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดกันมากมาย และเป็นช่วงการต้นปีนะคะ ซึ่งทุกท่านจะมีแผนหรือเป็นเป้าหมายประจำปี ประจำเดือน หรือประจำอาทิตย์ หรือประจำรอบสามเดือน เป็นไตรมาส หรือเป็นรอบสองปีสามปีแล้วแต่ แล้วแต่คนแล้วแต่วาระแต่โอกาสแล้วแต่งานนะคะ อันนั้นเป็นเป้าหมายที่ทุกคนได้ทำกันอยู่แล้ว และได้เรียนรู้หรืออะไรมากมายนะคะแต่เป้าหมายที่ทรงพลังนี่คือในวันนี้นะคะจะเป็นเทคนิคของการเป้าหมายในการเจาะหัวใจของคุณ เป้าหมายใจของคุณ การสร้างเป้าหมายต่างอื่นๆมันมีคุณสมบัติมากมาย แต่สำคัญที่สุดที่จะนำพาให้คุณพบกับความสุข ความสบายหรือความสำเร็จในหัวใจคุณคือเป้าหมายของหัวใจคุณ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นตัวนำพา มันเป็นตัวให้ดูว่าใจคุณขยับเคลื่อนไปถึงไหน มันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณรู้ว่าตัวคุณรู้สึกว่ามีพลังในการชีวิตอยู่ มีพลังในการทำนู่นทำนี่หรือหมดพลังหมดแรง หรือว่าเป็นกำลังสำคัญเวลามีอะไรกระทบกับคุณในช่วงโมเมนต์ตรงนั้น ก็ยังสามารถทำให้เดินทางได้ต่อไปนะคะ โอเค เรามาดูข้อที่หนึ่งกัน ข้อที่หนึ่งคืออะไร ข้อที่หนึ่งในการตั้งเป้าใจ อันแรกแรกคู่กับมันเลยเป้าหมายเป้าใจคือตั้งมันด้วยหัวใจของคุณ ตั้งเป้าหมายด้วยหัวใจของคุณคืออะไร การว่าตั้งเป้าหมายด้วยหัวใจของคุณหมายความว่าใช้หัวใจของคุณในการตั้งนะคะ อย่าใช้เสียงข้างนอกที่อยู่ข้างนอกมาตั้ง เพราะถ้าคุณตั้งเป้าหมายตรงนี้ คุณก็กำลังทำสิ่งที่อาจจะเป็นตามหัวใจคุณ หรือตรงกันข้ามกับหัวใจคุณ หรือทำอย่างอื่นที่คุณไม่อยากทำก็ได้นะคะ จริงๆสิ่งเนี้ยมันทำได้นะคะ ดิฉันจะอยู่ในคอร์สที่ลึกที่อยู่ในคอร์สของการตลาดภายในสู่ภายนอก จะจัดให้มันลึก มันจะมันทำได้ทุกอย่าง จริงๆคุณทำได้ทุกอย่าง แต่ณเอาเบื้องต้นเพราะเราคุยกันในในไลฟ์สดนี้นะคะ ก็จะจะไม่ได้มยาวมาก ไม่มีการแท็กซิบางอย่างที่เป็นการเชิงปฏิบัตินะคะ ณเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คุณสามารถทำได้ก็คือคุณตั้งเป้าด้วยหัวใจของคุณ ถามหัวใจคุณว่าหัวใจของคุณเนี่ยอยากทำอะไร ถามหัวใจนี้ชัดเจนนะคะ ถามหัวใจของคุณว่าหัวใจของคุณอยากทำอะไรก่อนนะคะ ให้ถามหัวใจนี่เป็นเป้าหมายใจ อย่าเพิ่งคิดเรื่องเงินทองหรืออย่างอื่น เงินทองมันมีมันมาเองแน่นอนนะคะ มันมีอย่างอื่นที่ดึงดูดมาตามกฎแห่งแรงดึงดูดและกฎจักรวาลนะคะ แต่ณเบื้องต้นเราตั้งเป้าหมายใจคุณก่อน ให้คุณตั้งให้เจอนะคะ อย่าลืมตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะบางท่านบางคนจะสับสนเกี่ยวกับ ความรู้สึกความต้องการของเรากับความต้องการคนรอบข้างนะคะมันมีสองส่วนมันมีส่วนที่ต่างกันนะคะมันเป็นเอ่อเขาเรียกเป็นเอ่อ subset มันเป็น subset กันนะคะมีเรื่องของหน้าที่อันนี้จะอธิบายกันยาวเลยนะคะมีเรื่องของหน้าที่แล้วก็เรื่องของการสิ่งที่ต้องทำนะคะแต่หน้าเบื้องต้นให้ใช้ตรงนี้ก่อนให้คุณค้นหาให้เจออะไรก็ได้นะคะอะไรก็ได้เรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรก็ได้นะคะแต่ให้คุณตั้งเป้าด้วยหัวใจของคุณเพื่อที่จะอะไรรู้ไหมคะมันมี keyword สำคัญนะคะทำไมใช่ตรงนี้เอาไปหนึ่ง keyword สั้นๆก่อนนะคะนะจริงๆมีหลายมีหลายจิตวิทยามีหลายทางสายพุทธธรรมหรือในสายจิตวิทยามีซ่อนอยู่ในคำพูดที่ฉันบอกไว้ตรงนี้อยู่หลายๆด้านเหมือนกันนะคะณเบื้องต้นถ้าเป็นเรื่องของตัวจิตวิทยาทั่วไปมันเป็นการสร้างเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจหรือดึง ให้คุณอยากทำตามเป้าอันนี้จริงๆมีทั้งแรงบันดาลใจ psychology แล้วก็เรื่องแพทย์แผนไทยก็ยังมีสอดอยู่ในคำพูดนี้เช่นเดียวกันตั้งก่อนเลยค่ะนั้นกลับไปลองไปตั้งดูนะคะอะไรที่จะเป็นเป้าหมายใจที่จะทำให้ คุณ อยากลงมือทำเพื่อจะได้เขียนได้โดยที่เป้าหมายนั้นไม่ลอยเคว้งออกไปแค่เขียนแล้วหายไปนะคะนี่คือข้อสำคัญนะคะต่อไปเราจะเดินทางข้อที่สองท่านเขียนตามเลยนะคะข้อที่สองข้อที่สองคืออะไรข้อที่สองให้เขียนลงมานะคะให้เขียนลงมาในกระดาษหรือใน iPad หรือที่คุณถนัดนะคะแต่ฉันก็ยังเป็นสไตล์เดิมๆคือฉันที่ชอบเขียนในกระดาษนะคะก็จะเขียนในกระดาษนะคะให้เขียนในกระดาษการเขียนในกระดาษนี่จริงมีเคล็ดลับอยู่นะคะว่าทำไมต้องเขียนในกระดาษนะคะอันนี้เป็นอยู่ในเรื่องของพลังจักรวาลพลังของคลื่นพลังการตกผลึกบางอย่างการเขียนในกระดาษทำให้คุณสามารถตกผลึกความคิดของคุณได้คุณอาจจะเขียนมาหลายๆเป้าแต่สุดท้ายให้คุณเลือกทีละเป้าทีละเป้านะคะอาจจะเขียนเป็นสิบก็ได้ไม่เป็นไรเลือกทีละเป้าแล้วทำทำทำคำว่าเลือกทีละเป้าไม่ใช่หมายความว่าให้คุณทำครั้งหนึ่งเป้าคุณสามารถทำได้ทีละหลายๆครั้งนะคะแต่หลายๆเป้า แต่ว่า จะให้คุณเริ่มทีละอย่างเพราะบางครั้งเวลาคุณเปิดลิ้นชักหลายอย่างถ้าเป็นผู้ที่ อาจจะมีประสบการณ์ตรงนี้น้อยนิดนึงนะคะหรืออาจจะมีมากแต่ว่าอาจจะยังจิบจับไม่ทันมันจะทำให้การเดินทางของคุณรู้สึกว่าจะยากแล้วก็รู้สึกไม่อยากทำมันก็จะเกิดการเขาเรียกว่าเลิกลากันไปหรือหยุดกันไปนะคะดิฉันอยากให้ทุกท่านได้ทำประสบความสำเร็จตามที่ทุกท่านต้องการอันนี้คือสิ่งที่งดงามนะคะแล้วอยากให้ทุกคนในสังคมเป็นแบบนี้เพราะว่าเมื่อคุณแบบนี้มวลรวมของสังคมจะมีความสุขมวลรวมของโลกใบนี้ก็มีความสุข และนั่นหมายความว่าลูกหลานที่ต่อจากตรงนี้ก็จะมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะค่ะเริ่มต้นในข้อที่สองเขียนลงไปนะเขียนลงไปนะคะจะเขียนหลายอันก็เขียนไปแต่ว่าให้คุณเลือกทำทีละอันทำทีละอันทำทีละอันมันจะทำให้การทรงอยู่หรือการเป้ามันไม่ล้มเลิกมันสามารถทำได้อยู่ในระยะเวลาที่มันจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเอาละพอเราเขียนแล้วเราทำยังไงเมื่อเขียนแล้วให้เพิ่มเติมเพื่อที่ว่า จะเป็นการลงมือทำนะคะให้เขียนเพิ่มเติมว่าคุณจะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะคะให้คุณเขียนไปว่าคุณจะเริ่มต้นเมื่อไหร่นะคะคำว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่เนี่ยให้คุณคุณก็คิดและพิจารณาว่าอ๋อประมาณนี้มันอาจจะมีเรื่องของเวลานู่นนี่นั่นให้ทำลักษณะที่ว่าทำได้แบบว่าไม่ง่ายเกินไปแต่ก็ไม่ยากจนสุดๆหินนะคะเพราะว่าถ้ายากจนสุดๆหินท้ายมากเนี่ยคุณจะไม่อยากทำ นะคะให้ทำแบบแต่ว่าถ้ามันสบายไปมันก็ไม่ได้เพราะมันละหลวมเกินไปให้เดินทางสายการตามหลักมรรคมีองค์แปดการเขียนเป้าคือสัมมาทิฏฐิที่เราปักลงไปให้นั่นว่าจะทำนะคะและสัมมาสังกัปโปที่เราคิดที่อาจจะทำตรงนี้เป็นชัดถ้าสองคนนี้คุณชัดอย่างอื่นคุณชัดแน่นอนเพราะทางมรรคมีองค์แปดทางของที่พระองค์ท่านทรงเมตตาสอนพวกเรามาเป็นสายทางสายเอกที่ดีที่สุดแล้วไม่ไม่ไม่แน่นไม่แข็งหรือไม่อ่อนยุบเยียบจนเกินไปมันสามารถทำได้นะคะท่านให้ลงเวลาในสิ่งที่คุณทำได้ แล้วคุณก็ลงมือทำนะคะ การลงมือทำที่สำคัญคือคุณจะต้องรักตัวคุณเองนี่คือเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่นะคุณต้องรักตัวเองคุณต้องรักในความเป็นตัวคุณรักในความเป็นผู้ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือคนนั้นจะมีสัจจะนี่สำคัญมากๆนะคะคลิปนี้แพงมากนะคะเพราะว่าอยู่ในคอร์สของการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาดและนักเดินทางภายในเป็นคอร์สใหม่ของดิฉันนะคะสนใจมาเรียนได้นะคะนักเดินทางภายใน พลังปัญญานะคะ เป็นคอร์สที่ดีมากสำหรับคนที่จะมาเดินทางสายภายในโดยตรงนะคะ ตรงนี้เลยนะคะให้ท่านเขียนแล้วลงไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เอาไปใช้และลงมือทำตามเวลาแล้วก็มันทำได้ผลนี่คือสิ่งที่ร้อยเรียงสามข้อในเคล็ดลับวันนี้เพื่อที่ทำให้เป้าหมายของท่านทรงพลังยั่งยืนและเดินทางด้วยมีความสุขนะคะค่อยๆไปถอดทีละคำคำนี้เป็นคำ keyword เยอะมากที่ฉันใส่นะคะหรือลองไปดูในหนังสือเล่มนี้นะคะดิฉันมีเขียนหลายอย่างอยู่ในหนังสือการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาดนะคะหรือการฟังคนนะคะก็จะมีเรื่องของคัมภีร์คนฟังคนนะคะเล่มนี้จะทำให้คุณฟังเสียงหัวใจในชัดก็จะตอบในโจทย์ข้อหนึ่งนะคะถ้าเรื่องนี้ มีชีวิตทางใจไม่ต้องไปรำคาญจะตอบในข้อของการที่ การ imagine หรือการเขียนลงมาในโครงการให้ชัดเจนนะคะส่วนในข้อขุมทรัพย์ข้อนี้ก็จะได้สอนนี้จะเป็นเรื่องของขุมทรัพย์นะคะสิบเอ็ดเคล็ดลับจะทำให้คุณค้นพบจะทำให้ข้อที่หนึ่งเป้าหมายในการที่จะเขียนด้วยใจคุณชัดเจนมากขึ้นนะคะส่วนอย่างอื่นถ้าคุณต้องการเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการปักจิตปักใจของคุณลงไปในจิตเจตสิกก็คือพุทธจิตวิทยาประยุกต์กับคุณยุค New Normal ก็จะทำให้คุณสามารถเข้าไปสู่ในเรื่องของตัวจิตของคุณที่มันกระพริบกระพริบตลอดเวลาแล้วส่งไปส่งสัญญาณลงไปตรงนั้นส่งสิ่งที่เขาเรียกว่ารูปคือสิ่งที่ทำให้เป็นรูปรูปชัดเจนส่วนตัวนามนะคะจะมีเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นธาตุรู้ทั้งหมดจะอยู่ในกระบวนการที่คุณจะใส่เข้าไปทั้งหมดในข้อที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าพอเราปักฐานแล้วเราต้องใส่ตรงนี้ของเราหัวใจของเราเข้าไป จะทำให้สิ่งนั้นชัดเจนและมันจะเป็นเป้าหมายที่ยั่งยืนและมีความสุขซึ่ง เป็นสิ่งที่ทุกคนค้นหาอยู่ทุกคนลองดูนะคะ สิ่งนี้ดิฉันมั่นใจจากการโค้ชมา ทุกคนค้นหาแต่อยู่ที่ว่าค้นหาหรือทำด้วยวิธีการใดเท่านั้นนะคะ จะมีความแตกต่างกันค่ะ ก็วันนี้ก็ขอส่งมอบสามเคล็ดลับพิเศษการตั้งเป้าอย่างยั่งยืนและได้ใจนะคะแด่ท่านฟังทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ